Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. แฟลชชิน นอนในกล่อง โอ้ น่าสงสาร บ้านหลังเล็กเนาะลูก ไม่มีที่นอนเนาะบ้าน อืม อืม โอ้ น่าสงสาร ดูค่ะ อันนี้น้ำ เอาไว้ให้ลินดี้ ทั่วทุกผักชีค่ะทุกคน ไปค่ะ อืม
สวัสดีค่ะทุกคนสบายกันดีไหมคะ หายไปกี่วันเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้คริสต์มาสนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเตรียมของขวัญเพราะว่าอ่าพ่อปู่แม่ย่าลูกสาวแล้วก็ภรรยาเก่านะคะ คือแม่ของ ลูกสาวนั่นแหละก็จะมาด้วยแล้วก็สามีเขานะคะ เราก็มีกันแค่นี้ปกติ แต่ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นช่วงที่โควิดนะคะ ก็เลยเขาไม่ให้แบบปาร์ตี้สังสรรค์อะไรกันนี่ก็เลยมีเออเราก็เลยฉลองแค่กับพ่อปู่แม่ย่านะคะ ก็เลยปีนี้จะเป็นรอบของบ้านหนึ่งที่ที่จะต้องจัดนะคะ แล้วหนึ่งก็ต้อง เตรียมอาหารแล้วก็เตรียมจัดบ้านรออ่าครอบครัวมาร่วมฉลองด้วยกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะสุขภาพแข็งแรงและสบายกันดีนะคะพาไปในสวนกันนะคะ ไปดูว่าหนึ่งเหลือผักอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเก็บผักมาหนึ่งก็อยากทำราดหน้าหนึ่งว่าหนึ่งเหลือคะน้าอยู่นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูในสวนกันค่ะว่าหน้าหนาวช่วงหนาวๆเนี่ยในสวนเป็นยังไงนะคะ ไปเก็บผักด้วยค่ะ ไม่รู้จะเหลือเยอะไหม
Bell jingle bell jingle all the way พอแบบ อ่านี่อันนี้ห้องห้องทานข้าวนะคะ พอเปิดมาเปิดไฟปุ๊บเรานั่งสังสรรค์ในนี้ก็จะเป็น ตอนคริสต์มาสเปิดไฟสวยๆทั้งหนาวหน้าหนาวในฝนตกดูในสวนต้นพริกต้นอะไร <laughs> เหี่ยวหมดแล้วค่ะ นายช่างบอกเอาไว้อย่างนี้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาถอนออกนะคะ นี่เพื่อบางทีหิมะไม่ตกไม่ตาย <laughs> ก็จะแบบโอ้โหเราอาจจะมีต้นพริก ไม่ตายรอดไปหน้าหน้าร้อนปีหน้า ฝันเอาเถอะ <laughs> ดูต้นผลไม้เหลือแต่กิ่งทุกคน แวบมานี่ ใต้หลังคายังมีในกระถางนะคะ ดูไว้ดูหนึ่งคนเข้ายังไม่หมด ยังมีพริกเหลือเต็มเลยนะ ดูค่ะ ยังไม่ได้เก็บเลยอะ หนาวแล้วแบบไม่อยากออกไปในสวนเลยกวางตุ้งฮ่องเต้ หนิงหวานเอาไว้นะคะ ก็ไม่ได้แยกเพราะหนาวมาก็ขี้เกียจอุ้ยใบมัน ดูมันแบบ มันมัน มันติดกันเยอะเนาะแต่มันทานได้นะคะ เล็กๆแบบนี้ก็แบบ เอาไปทำกับข้าวได้นะ เอาดีกว่า แน่นๆกัน โอ้โห เลื้อยมานี่ กวางตุ้งเลื้อยได้ นี่
พริกต้นนี้ก็ยังงามอยู่เลยนะ <laughs> อันนี้พริกหวานพริกปาปริก้านะคะ แต่ไม่แดงหรอก ดูลูกนี่ โอ้โห เด็ดไปสักลูกสิ ตรงนี้ก็มีเหลือ ไม่ได้มารดน้ำเลย <laughs> นี่เหลือหลายต้นเลยทุกคน นู้นแดงแล้ว มิ้นสะระแหน่ก็ยังเหลือนะคะ เนี่ยได้เก็บไปทำลาบหลายรอบเลย อันนี้โรสมารีน โรสมารีนไปอบมันฝรั่ง เวลาทำขาหมูเยอรมันอะไรเงี้ย นู่นเราไปดูตรงนู้น ดูสวน นู้นนะกุหลาบอะไรมาบานตอนนี้จ๊ะ ดูกุหลาบบาน โอ้โห ยังมีกุหลาบ สีขาวก็บาน อ้าวลูกไอ้ แอปเปิลยังเหลือให้ประดับต้นอยู่นะคะ โอ้ยไม่เหลือแล้วค่ะ นี่เขียวๆเห็นไหม นี่อะไรเอ่ย ผักชีค่ะทุกคน <laughs> พอหนาวเราก็จะแบบเจริญเติบโตช้าลง แต่พอปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ปีหน้าเริ่มอากาศอุ่นขึ้นนะ เขาจะโต โตยิ่งกว่านี้นะ หว่านไว้แบบนี้แหละ เราก็ได้ทานเห็นไหม โอ้โห <laughs> คน บางวันก็ติดลบนะ ยังผ่านมาได้นะเนี่ย โคเรียนดา นี่เราก็สามารถเอาไปตำน้ำพริก เอ้ย เอาไปใส่ลาบ เอาไปทำอาหารได้นะ เนี่ย โอ้ย เย็น เย็นจัง <laughs> ก็เก็บผักในตู้เย็น โอ้ย เยอะเลยนะ เมล็ดหนึ่งก็เนี่ยนะคะ พอปลูกแล้วก็ปล่อยให้ต้นโตเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็นต้นแก่เป็นดอก แล้วก็จะได้เมล็ดเอามาปลูกทุกปีเนาะ โอ้โห ผักชีแคระ แคระแคระ ไปแล้วตรงนี้ก็อะไรคะ คะน้าค่ะ คะน้า โอ้ย กำลังอวบอั่นเลย ทนหนาวดีนักแลนะคะ คะน้า ทุกคน ปลูกไว้แบบนี้แหละ เราก็สามารถที่จะมีผักหลงเหลือ ขอตัดหน่อย ตัดไปทำราดหน้า ที่จริงใจนะอยากทำราดหน้านะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ดูยังงามอยู่เลยค่ะนี่ ไหนต้นไหนอีกนี่ อันนี้ก็สวยนะ อ๋อ ดูความกรอบ หืม ในต้นน้อยๆก็มีนะทุกคน หนิงหว่านไว้แล้วไม่ได้แยกอะ ไปเที่ยวสเปนกลับมา <laughs> ก็หนาวแล้วก็เออปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ที่เราหว่านไว้ เอาไว้ในบ้านหลังน้อยนะเนี่ย ทุกคน ยังอยู่ดีอยู่เลย แต่ดินคงแห้งนะลูก <laughs> ไม่ได้มารดน้ำ
ได้มาแล้วค่ะ โอ้ยทุกคน หนาวแล้วอะ ออกมาแป๊บเดียวก็หนาว โอ้ย คิดถึงสวนเนาะทุกคนเนาะ เออเดี๋ยวไม่สวยงามแล้ว มีแต่รอหิมะตกนี่คงจะ <laughs> สวยขาวไปหมดแล้วค่อยมาเล่นหิมะ ไม่รู้จะตกไหมนะปีนี้เอ๊ะ เอ้าเอ้านั่น พ่อแม่ชวนไปในสวนก็บ่ไปเด้อแม่หนาวเลยนะนี่ นี่ พอแม่เข้าบ้านแล้วก็อยากออกไปลินดี้ <laughs> ไปไหนล่ะปวดฉี่ดิ ลินดี้ออกมาจับหนู เก่งมากเลยนะลูกจับหนูไปวางไว้หน้าประตูให้แม่ดูใช่ไหมลูก ฮะหนูคนเก่ง กวาดใบไม้ให้แม่หน่อยเร็ว เร็ว เฮ้ย ลินดี้ เวลาหน้าหนาวขนเขาจะฟูขนจะเยอะนะนะลูกนะ นะ นะ <laughs> ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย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  นางชอบออกกำลังกาย แต่ถ้าหนิงไม่มาด้วยก็จะไม่เห่าด้องด้องแบบนี้นะ ไปไหนล่ะมันหนาวมาเร็ว หนาวมาเร็ว ลิลลี่ โอ้ยแม่หนาว ปาเข้าบ้านเร็ว ลิลลี่ ปาเข้าบ้านเร็ว เฮ้ย เหมียวเหมียว มา ขอเมมเฮาเร็ว เร็ว เข้าบ้านแล้วลูกมาเข้าบ้านแล้ว หนาวหนาวหนาวดูค่ะ อันนี้น้ำ เอาไว้ให้ลินดี้ ทั่วทุกบ้าน หนาวแค่ไหนเนี่ย เป็นน้ำแข็งนะจ้าเนี่ยโอ้ย เนี่ย ลินดี้ หนาว ควันออกปากแล้วไปเร็วแม่หนาวเร็วๆโอ้ยมันหนาวเนี่ยมือแข็งหมดแล้ว เด้อแม่ไปก่อนเด้อ แม่ไปก่อนเด้อลูกเด้อ แม่แหลนก่อนเด้อแหลนเข้าบ้านคอม
เดี๋ยวทำสเต็กแซลมอนให้นายช่างก่อนนะคะ
นี่ค่ะเมนู <laughs> ตำเครื่องไว้แล้วเดี๋ยวใส่นมจีนใส่กุ้งปลาหมึกที่ลวกไว้ลงไปค่ะทีนี้ ควักคลุกลงไปค่ะ อืม อืม เย็นเย็น อืม อุ้ย หนาวๆแบบนี้ต้องจิบไวน์ แต่มันแบบทะเลเนาะก็โอ้จะอะไรอีกไหม ซิมกันเด้อซิมจะคำก่อน อืมอืม อืมปลาหมึก
วันนั้นย่างปลาหมึกแซ่บ อืมวันนี้ตำ ตำซั่ว ตำซั่วขนมจีนอืม อืม อืม นะผักของเรา สดสดไร้สาร ปลอดสารนะคะ อืม อืมแซ่บมาก อืม ไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ Ning จะไปทำคุกกี้ต่อนะคะแล้วเดี๋ยวไว้รับชมนะคะขอบคุณที่มาคอมเมนต์ทักทายคิดถึง T Ning นะขอบคุณมากมาย รับกุ้งไปเลยค่ะขอบคุณมากๆใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาชมคุกกี้ T Ning พรุ่งนี้เนาะหนิงจะทำคืนนี้แหละแต่มันไม่รู้มันมืดไหมนะ แต่ก็จะทำคุกกี้แบบ อ่าเอาไว้เตรียมให้ของขวัญเพื่อนบ้านด้วยหนิงทำทุกปีนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะคะที่มาติดตาม T Ning ขอบคุณมากมายค่ะมีความสุขมากมาย นี่กวนเจ็บแท้บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Tschüss Auf Wiedersehen เจอกันใหม่นะคะ